สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีใต้ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและดีไซน์ที่โดดเด่นสะดุดตานี่คือ Doosan DX225LC รุ่นปี 2026 รถขุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำงานหนักในทุกสภาพพื้นที่ และมอบประสิทธิภาพที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าในทุกมิติ เมื่อมองจากภายนอก Doosan DX225LC 2026 มาพร้อมกับโทนสีเขียวเมทัลลิกใหม่ล่าสุดที่ให้ความรู้สึกหรูหราและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ตัวถังได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้น โครงสร้างแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักที่สมดุล ระบบช่วงล่างได้รับการเสริมด้วยวัสดุที่ทนทานต่อการสึกหรอ ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นและดูแลรักษาง่าย ในส่วนของห้องโดยสาร Doosan DX225LC รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับคอนโซลใหม่ที่เน้นความสะดวกสบายของผู้ควบคุม เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งรอบเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิง และระบบเตือนการบำรุงรักษา นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ควบคุมทำงานได้อย่างสบายในทุกสภาพอากาศ ขุมพลังของ DX 225LC 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 6 สูบที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier IV ให้กำลังสูงสุดกว่า 170 แรงม้าพร้อมระบบจ่ายน้ำมันแบบ Common Rail ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยลง ระบบไฮดรอลิกแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดย Doosan ให้แรงดันสูงและการตอบสนองที่รวดเร็ว เหมาะกับงานขุดงานยกและงานวางท่อในพื้นที่ก่อสร้างขนาดใหญ่ ในด้านเทคโนโลยี Doosan DX225LC 2026 มาพร้อมระบบ Smart Operation Management ที่ช่วยวิเคราะห์รูปแบบการทำงานและปรับกำลังเครื่องอัตโนมัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อข้อมูลผ่านระบบ Doosan Connect ซึ่งทำให้ผู้จัดการโครงการสามารถติดตามสถานะเครื่องจักรได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ช่วยให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นและลดระยะเวลาในการซ่อมบำรุง อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบความปลอดภัยที่ได้รับการอัปเกรด เช่นกล้องมองรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์ ตรวจจับการชนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบบล็อกความปลอดภัยของแขนขุด ช่วยลดอุบัติเหตุระหว่างการทำงานในพื้นที่ก่อสร้างที่มีความเสี่ยงสูง การเคลื่อนที่ของ Doosan DX225LC นุ่มนวลและมั่นคงด้วยระบบช่วงล่างแบบใหม่ที่เพิ่มการยึดเกาะพื้นผิวได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับการทำงานบนพื้นดินทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนหินหรือพื้นทรายตัวแทร็กมีความแข็งแรงและทนทานมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง 20% ในส่วนขององค์การบำรุงรักษา Doosan ได้ออกแบบให้เข้าถึงจุดตรวจสอบได้ง่าย ฝาปิดเครื่องสามารถเปิดกว้างเพื่อให้ตรวจเช็คน้ำมันและกรองอากาศได้สะดวก ลดเวลาในการซ่อมและค่าใช้จ่ายในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติหากเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงเกินไปหรือแรงดันน้ำมันต่ำ เพื่อป้องกันความเสียหายก่อนเกิดขึ้นจริง สำหรับผู้รับเหมาหรือผู้ประกอบการที่กำลังมองหารถขุดขนาดกลางที่มีความสมดุลระหว่างพลัง ความทนทานและเทคโนโลยีอัจฉริยะ Doosan DX225LC ปี 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากทั้งในด้านประสิทธิภาพการทำงานและต้นทุนการดูแลรักษา ในด้านรูปลักษณ์โดยรวมต้องยอมรับว่า Doosan ได้ทำการบ้านมาดีมากตัวเครื่องสีเขียวเงางามในโชว์รูมดูโดดเด่นเป็นพิเศษ ภายใต้แสงไฟสะท้อนบนพื้นเงาตัวโลโก้ Doosan ที่โดดเด่นบนแขนขุดสร้างความรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจ ทุกมุมของรถขุดรุ่นนี้สะท้อนถึงความพิถีพิถันในการออกแบบที่เน้นทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้สอย หากคุณเป็นคนที่ทำงานในสายก่อสร้าง งานเหมืองหรือโครงการขนาดใหญ่รถขุด Doosan DX225LC 2026 จะเป็นคู่หูที่ช่วยให้การทำงานของคุณเร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้นและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแน่นอน สำหรับใครที่สนใจอยากเห็นตัวจริง สามารถเยี่ยมชมโชว์รูมของ Doosan ได้ทั่วประเทศไทย และอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมีรีวิวเครื่องจักรและยานพาหนะรุ่นใหม่ๆมาให้ชมกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ